ราศีกันย์ พระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคมปี 2565 จะส่งผลยังไงมาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ เมื่อพระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคมปี 2565 ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม คำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ราศีกันย์คะ ในวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ดาวพระราหูนะคะ ย้ายครั้งใหญ่ในรอบนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทั้ง 12 ราศีอย่างแน่นอน ดาวราหูจะย้ายจากราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ราศีเมษ เป็นเวลาประมาณ 1 ปีครึ่งหรือประมาณ 18 เดือน และดาวราหูเดิมนั้นเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริที่หมายถึงปัญหาอุปสรรคศัตรูภาระหนี้สินต่างๆ ก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายน ปี 2563 จนถึงปลายเดือนมีนาคมปี 2565 นี้ ดาวอริเขาไปโคจรอยู่ในเรือนสุภะที่หมายถึงความสำเร็จชื่อเสียง พอดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่นะคะ ก็ส่งผลให้ความสำเร็จของคุณมีอุปสรรค บางคนอาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความเข้าใจผิดในเรื่องต่างๆ แล้วก็หลายคนนะคะ คุณอาจจะต้องไปเจอกับแรงกดดันในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำ คนทำธุรกิจต่างๆ 1 ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ มันมีทั้งปัญหา มีทั้งศัตรูอุปสรรคมากมาย หลายคนก็อาจจะถูกหลอกให้ไปลงทุนหลายอย่างนะคะ อริในสุภะก็ยังหมายถึงการที่เจ้าชะตานะคะ มีชีวิตที่แบบติดๆขัดๆบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของงาน บางคนก็อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เจ้านาย เจ้านายไม่ค่อยให้การสนับสนุนมากนัก ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคงในชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่เอาละค่ะชาวราศีกันย์ ในวันที่ 30 มีนาคมปี 2565 นี้ ดาวพระราหูก็จะย้ายออกจากราศีพฤษภแล้วค่ะ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตเข้ามามากขึ้นนะคะ ชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆจะกลับเข้ามาสู่ตัวคุณอีกครั้ง รวมไปถึงเรื่องของการเงินการทองด้วย แล้วก็เมื่อไม่มีดาวร้ายมาเบียนในภพแห่งความสำเร็จของคุณนะคะ ก็จะทำให้ความสำเร็จของชาวลัคนาราศีกันย์จะค่อยๆเริ่มเข้ามาในชีวิตมากขึ้น หลังจากวันที่ 30 มีนาคม ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 พระราหูจะออกจากเรือนสุภะนะคะ เข้าสู่ภพมรณะ มรณะเขามีความหมายหลายด้านนะคะ อาจจะหมายถึงการที่ต้องห่างไกลกัน การเดินทางไกลต่างประเทศก็ได้ แล้วก็เมื่อดาวอรินะคะ โคจรเข้าสู่มรณะ ปัญหานะคะ ต่างๆก็จะคลี่คลายลง ผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนมากขึ้น การลงทุนต่างๆก็กลับมามีกำไรมากขึ้น มีช่องทางทำมาค้าขายมากขึ้น 1 ปีครึ่งจากนี้ไปนะคะ คุณจะมองเห็นหนทางนะคะ ในการที่จะได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้สำเร็จด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ มรณะยังหมายถึงการเดินทางไกลหมายถึงต่างประเทศ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสได้เดินทางไกล ถ้ามีเรื่องของการต่อสู้แข่งขันแล้วนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ การที่ได้ไปดิ้นรนในต่างถิ่นต่างแดนจะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ ในเรื่องของงานออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับพวกโซเชียลนะคะ ก็จะได้รับความนิยมมาก หรือว่างานที่ต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหานะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่างานที่ต้องไปอยู่ไกลๆจากที่ตัวเองอยู่ ตรงนี้นะคะ ดวงดาวก็จะหนุนส่งให้คุณประสบความสำเร็จ การเดินทางนะคะ จะนำพาให้คุณพบเจอโอกาสใหม่ๆ เจอหุ้นส่วนใหม่ๆ ทำให้มีการลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขเมื่อได้เดินทางมากขึ้นด้วย แต่ขณะเดียวกันนะคะ ดาวทุกดวงก็ล้วนมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีของดาวพระราหูนะคะ จะเป็นดวงดาวที่มาทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเอาชนะอุปสรรคได้ก็จริง แต่เมื่อดาวไปอยู่ในมรณะนะคะ ก็จะเป็นว่าตัวของคุณเองก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เกี่ยวกับพวกญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายก็ได้ แล้วตัวของชาวลัคนาราศีกันเองนะคะ เมื่อดาวอยู่ในมรณะก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ และอีกอย่างที่คุณต้องระวังนะคะ เมื่อดาวพระราหูไปอยู่ในมรณะก็คือ ดวงดาวจะทำให้เจ้าชะตากลายเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหว เกิดความลุ่มหลงมัวเมา อาจจะเชื่อคนอื่นได้ง่าย ดังนั้นนะคะ ถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ต้องระวังนะคะ อย่าไปหลงเชื่อ อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ โดยเฉพาะจากญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ตัวก็ได้ และสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างก็คือพวกเอกสารสัญญาต่างๆ การค้ำประกันก็ต้องให้รอบคอบด้วยนะคะ และความที่พระราหูเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณนะคะ ก็เรียกว่าคุณก็ต้องเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วถึงจะได้เงิน ดังนั้นดวงดาวอาจจะไม่ได้ส่งผลในเรื่องของลาภลอย ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ให้กับชาวลัคนาราศีกันเหมือนกับชาวราศีอื่นๆนะคะ และถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับโชคจากพระราหูก็จริง แต่ในวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 ดาวพฤหัสนะคะ จะย้ายมาเล็งดวงชะตาของคุณ จะส่องแสงมาถึงลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ส่งผลให้เจ้าชะตาคุณจะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสใหม่ๆเนี่ยเข้ามา จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่มากขึ้น การงานก็จะพลิกฟื้นดีขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนทำธุรกิจคนค้าขายนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป หยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ รวมไปถึงการลงทุนต่างๆด้วย ดาวพฤหัสนะคะ จะทำให้คุณมีเงินมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง ส่วนดาวเสาร์นะคะ จะเป็นดวงดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภความสุขความสำเร็จ และสุดท้ายนะคะ ดาวพระราหูจะเป็นสิ่งที่คอยช่วยปัดเป่าในเรื่องของอุปสรรคศัตรูปัญหาภาระหนี้สินต่างๆ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวตีเทพทั้ง3ดวงนะคะ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหู เรียกว่าจะโคจรอยู่ในมุมที่เกื้อหนุนดวงชะตา จะเปิดโอกาสแห่งความสำเร็จให้กับตัวคุณนะคะ อาจจะเหนื่อยนะคะ แต่สุดท้ายชีวิตจะกลับมาพลิกฟื้นได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ